มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะเมื่อมีชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งคว้ามีดฆ่าแม่ตัวเองแล้วก็ยังหั่นศพด้วยก่อนที่จะพยายามเผาบ้านหวังอำพรางคดีค่ะตำรวจเนี่ยก็พยายามไปจับกุมตัวคนร้ายสุดท้ายแล้วต้องวิสามัญเพื่อจะระงับเหตุนะคะติดตามเหตุนี้จากรายงานกันต่อค่ะ
สะใจตำรวจหรือยังทำคดีได้หรือยังผู้ต้องหาตายไปแล้วแม่มันก็ตายฟรีไปโดนลูกฆ่าตาย
ภาพวินาทีที่นายนนทชัยจ้อยเจือหรือโอ๊ตพยายามวิ่งออกมาจากบ้านของตัวเองหลังจากก่อเหตุเผาบ้านและลงมือฆ่าแม่แท้ๆโดยถือมีดลักษณะคล้ายมีดพระพยายามที่จะเข้าไปทำร้ายตำรวจที่กำลังเข้าระงับเหตุ โดยตำรวจยิงสกัดไปจำนวนสองนัด แต่นายนนทชัยยังคงพยายามเข้ามาประชิดตัวเพื่อทำร้าย ตำรวจจึงมีความจำเป็นต้องระงับเหตุด้วยการวิสามัญคนร้ายจนเสียชีวิต ใกล้กับศพของนายนนทชัยยังมีรูปครอบครัวตกอยู่พร้อมด้วยมีดและก็มีลิ้นของแม่แท้ๆที่ผู้ก่อเหตุใช้มีดตัดหลังจากที่ฟันร่างจนเสียชีวิต โดยสภาพศพของนางสุรางรัตน์จ้อยเจือผู้เป็นแม่ถูกนายนนทชัยลากออกมาอยู่บริเวณทางเดินใกล้กับตัวบ้านที่นายนนทชัยก่อเหตุเผาได้รับความเสียหาย พี่ชายของผู้ก่อเหตุเมื่อเดินทางมาถึงรู้สึกรับไม่ได้กับการกระทำของน้องชายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากแม่และน้องชายก็เสียชีวิตไปแล้ว พร้อมเปิดใจว่าก่อนหน้านี้เคยเตือนแม่หลายครั้งและยังเคยพาไปอยู่บ้านของตัวเองแต่แม่ก็หนีกลับมาด้วยความที่เป็นห่วงน้องชายส่วนสาเหตุที่น้องชายก่อเหตุในครั้งนี้เชื่อว่ามาจากสองวันก่อนมีคนแจ้งความที่จะจับเรื่องยาเสพติดที่มักจะมีอาการคลุ้มคลั่ง ทำให้น้องชายน่าจะรู้สึกว่าแม่ปกป้องตัวเขาเองไม่ได้จึงประชดด้วยการเผาบ้านและทำร้าย ยอมรับก่อนหน้านี้น้องก็ยังเคยมีอาการทางประสาทหลังจากถูกรถชนและต้องเข้ารับการผ่าตัดสมองเช่นเดียวกับน้าชายและน้าสาวของผู้ก่อเหตุบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวและแจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางเสาธงไปแล้วแต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือจนมาเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้ขึ้น
แล้วตอนที่ห้ามมันนะบอกโอ๊ต เฮ้ยนี่มึงฆ่าแม่มึงนี่ทำไมมึงทำแบบนี้อ่ะมันว่าไงไม่ใช่แม่มันมันเอาวิดาบฟันไม่ยั้งที่หัวหัวแม่มันทั้งที่ตายแล้วอ่ะ แล้วมันเกียมเหมือนว่ามันมันเกียมการเหมือนกันนะมันเหมือนว่ามันแฉละศพอันนี้มันแฉละไม่เข้าหรืออะไรหรือว่าไม่ไม่ทันบางทีเพราะเรารู้เห็นก่อนนะ
แต่ลิ้นแต่ลิ้นตัดติดตัวมาด้วย
ลิ้นนี่ไงอยู่อยู่ปลาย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 เท้า เขายังไม่วิ่งเขาอยู่ในนั้นน่ะ เขาวิ่งอยู่ในนั้นน่ะเขามันไม่ออกมาจนจนเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปรุมล้อมมันน่ะมันถึงหนีออกมาด้านนี้เลย
เขาถืออาวุธมาไหม
มีก็มีมีดอยู่
มันเป็นมีดหรือพร้า
ไม่มีดหรือพระผมไม่ทราบแต่มีอาวุธอยู่อ่ะแล้ววิ่งปรีเข้ามาหาตำรวจอ่ะซึ่งเจ้าที่เขาปฏิบัติงานเขาต้องป้องกันชีวิตใครใครใครก็รักจริงป่ะ
เขาเขาเอือมละอากันหมดแล้วพี่ชาวบ้านแถวนี้เอือมละอากันหมดเลยนะเด็กคนเนี้ย
ซึ่งก่อนหน้านี้คือทางตำรวจเนี่ยเราเคยไปไปไปแจ้งความไป
โอ้โหพี่หนูแจ้งกันเป็นสิบคดีแล้ว ทั้งพยายามฆ่าทั้งอะไรไม่เกิดประโยชน์อะไรจากหนูเลยการแจ้งความครั้งเนี้ย จนกระทั่งเนี่ยพี่สาวหนูตายอ่ะแล้วใครจะมารับผิดชอบ
ด้านสภาพบ้านที่นายนนทชัยก่อเหตุเผาเป็นบ้านชั้นเดียวอาศัยอยู่กับผู้เป็นแม่สองคนช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุมีข้อมูลว่านายนนทชัยพากลุ่มเพื่อนมามั่วสุมเสพยาเสพติดก่อนที่จะมีอาการคลุ้มคลั่งและก่อเหตุขึ้น นี่เป็นสภาพบ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับหลังจากที่นายนนทชัยหรือโอ๊ตนะครับก่อเหตุเผาบ้านของตัวเองและทำร้ายแม่แท้ๆพร้อมกับตัดลิ้นแม่ของตัวเองก่อนที่จะลากร่างของคุณแม่นะครับมาอยู่ที่บริเวณทางเดินปูนตรงนี้นะครับและตัวเองก็ยังคลุ้มคลั่งนะครับปีนกำแพงหนีออกไปทางด้านหลังนะครับก่อนที่จะถือมีดพระเพื่อที่จะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งความไปนะครับซึ่งตำรวจมีความจำเป็นที่จะต้องยิงสกัดและวิสามัญคนร้ายในที่สุดครับ ขณะที่นางสาวสิริรัตน์จ้อยเจือญาติของนายโอ๊ตบอกว่าแม้นายโอ๊ตจะมีพฤติกรรมที่ทำให้ญาติๆเอือมระอาแต่เธอมองว่าไม่ควรมีความสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้น ถ้าตำรวจให้ความสนใจตั้งแต่แรก เนื่องจากเธอได้เคยแจ้งความกับตำรวจจับนายโอ๊ตหลายครั้งแต่ตำรวจบอกว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าจึงจับตัวไม่ได้ และยืนยันว่าทั้งสองคนจะต้องไม่ตายฟรี
หนูก็ถึงถามไงว่าสะใจตำรวจหรือยังมีคนตายพอหรือยังทำคดีได้หรือยัง ถามว่าเนี่ยไอโอ๊ตมันตายไปแล้วอยากจะทำคดีกับใครอะเรื่องเงียบใช่ไหม ผู้ต้องหาตายไปแล้ว ตำรวจไม่ต้องเหนื่อย จบใช่ไหมพี่นี่คือจบแล้ว แม่มันก็ตายฟรีไปโดนลูกฆ่าตาย
ขณะที่ในตอนนี้ทางญาติยังไม่สรุปว่าจะนำศพของทั้งคู่ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดใดแต่จากการสอบถามในเบื้องต้นศพของแม่นายโอ๊ตญาติจะเตรียมจัดงานศพให้เพราะสงสารส่วนนายโอ๊ตยังตกลงไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรเพราะการกระทำเกินที่จะรับได้ทั้งทุบตีแม่และลงมือฆ่าแม่ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน